ทั้งหลายนะ วันนี้หลวงพี่ก็มาเยี่ยมนะ เพื่อนพระสหธรรมิก ที่วัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่นะแล้วก็ได้มาพบกับ พระราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์ของ พระครูบาเจ้าธรรมชัย นะซึ่งเป็นศิษย์เอกของ พระครูบาเจ้าศรีวิชัย นะซึ่ง พระครูบาธรรมชัยนี้ก็ ท่านเป็นพระที่มีปฏิปทา สุดยอดเลยเป็นที่เคารพรักมากมีพระคาถา พระ พระคาถาของครูบาธรรมชัยเนี่ยทำให้รุ่งเรืองแคล้วคลาดเป็นที่รักชื่นชม นะ ซึ่ง เมื่อเราตั้งนะโมสามจบแล้วก็พระคาถาก็จะบอกว่า พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังนะมรณะกันปานาติกัน สารพัดกันกันนะพุทธังอรหังจังงัง นะภาเวสัมปติชามินะ เมสัมนุขาสัพพาหารติเตสัมมุขาอิอาละนัง อรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสะนะโส นะโมพุทธายะ พุทธังธัมมังสังฆังจาติ กันตังมะละ นะกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงัง ภาเวสัมปติชามิ เมสัมนุขาสัพพาหารติเตสัมมุขาอิอาละนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสานะโสนะโมพุทธายะ พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมะละนะ กันปานาติกัน สารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัพพติฉามิ เมสัมนุขาสัพพาหารติ เตสัมมุขาอิอาละนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสานะโสนะโมพุทธายะนี่คือพระคาถา รุ่งเรืองแคล้วคลาดเป็นที่รัก ชื่นชมของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของครูบาธรรมชัย นะครูบาธรรมชัยก็เป็นศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย นะซึ่งท่านได้ เป็นพระเกจิที่มีเมตตาอย่างสูงนะความมีเมตตาเนี่ยนะสำคัญนะท่านบอกนะก็ตรงกับในพระไตรปิฎกเล่มนี้ที่บอกว่าความมีเมตตานั้นเนี่ย ทำให้เรามีความไม่สะดุ้ง นะ เอ่อใครๆก็ทำให้เราสะดุ้งไม่ได้ทั้งเราก็ไม่ได้หวาดต่อใครๆ เราไม่แข็งกระด้างเพราะกำลังเมตตาจึงยินดีอยู่ในป่าเขาทุกเมื่อนี่เป็นเรื่องที่พระโพธิสัตว์ได้ทรงกล่าว ส่วนพระพุทธพระพุทธพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ในเรื่องของธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะว่า ธรรมแลย่อมรักษาบุคคลผู้มีปกติประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ นะ และเนื้อหาที่ว่าสัพพบุรุษนั้นพึงประกอบไปด้วยหิริและโอตัปปะ นะ ซึ่งมีถ้อยคำว่าสัพพบุรุษผู้สงบระงับประกอบด้วยหิริและโอตัปปะตั้งมั่นอยู่ในธรรมท่านเรียกว่าผู้มีธรรมของเทวดาในโลก นะนอกจากนี้ ก็ยังมีในเรื่องของเอ่อการเลี้ยงดูบิดามารดาความอ่อนน้อมถ่อมตนการมีวาจาที่ไพเราะ อ่อนหวานนะ เอ่อ การ ไม่ตนีนะการที่แบบเป็นคนไม่โกรธนะ พุทธองค์ตรัสว่า คนเหล่านี้ถือว่าเป็นสัตบุรุษนะ ผู้เป็นคนเลี้ยงบิดามารดาผู้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้เจริญที่สุดในตระกูลผู้กล่าววาจากลมเกลี้ยงอ่อนหวานผู้ละคำส่อเสียด ผู้ตั้งใจในการกำจัดความตนีให้พินาศผู้มีคำสัตย์ข่มความโกรธได้นั้นแลเรียกว่า สัพพบุรุษเหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้ในเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องของการ สอนในเรื่องของการพูดจานะซึ่งเราคงเคยได้ยินเคยเรียนมาในเรื่องของโคนันทวิสาร นะ ในชาดกนี้ก็เป็นเรื่องของ นันทิ วิสารชาดกนะเป็นเรื่องที่ว่าโคที่ชื่อว่า โคนันทิวิสารเนี่ย เป็นโคที่แบบมีกำลังมากแต่ว่า เ เศรษฐีเนี่ยที่เป็นเจ้าของโคเนี่ย ตอนไปท้าพนันกับเพื่อนเศรษฐีด้วยกันเนี่ยพูดจาไม่ดีโคนันทิวิสารนี่ก็เลยไม่ลากเกวียน ก็เลยแพ้พนัน ตอนหลังโคนันทิวิสารก็แบบว่ายังไงอ่ะ สงสารน่ะสงสารเจ้าของก็เลยบอกว่า ท่านไป ท้าใหม่ เพิ่มเงินรางวัลเลยแล้วพูดจากับเราดีๆตอนแรกพูดว่าไอ้โคโกงอะไรเงี้ยมันเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะนี่เป็นการเสวยพระชาติของพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าโคนันทิวิสารนะใน นันทิวิสาลชาดกนะเพราะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ว่าผู้พูดว่าการพูดถ้อยคำเนี่ยก็ต้องพูดด้วยวาจาที่ อ่อนโยนอ่อนหวานนั่นเอง หลวงพี่อ่านให้ฟังนะ ในอดีตกาลมีพระราชาพระนามว่าคันธาระครองราชสมบัติอยู่ในเมืองตักกศิลาแคว้นคันธาระ พระโพธิสัตว์บังเกิดใน กำเนิดโคครั้งในการที่พระโพธิสัตว์เป็นลูกโคหนุ่มอยู่นั่นเองพราหมณ์คนหนึ่งได้พระโพธิสัตว์นั้นจากสำนักของทายกผู้ให้ทักษิณาตั้งชื่อว่านันทิวิสาร แล้วตั้งในฐานะบุตรรักใคร่มากให้ข้าวยาคูและพระ เป็นต้นบำรุงเลี้ยงแล้วพระโพธิสัตว์เจริญวัยแล้วคิดว่าพราหมณ์นี้ปฏิบัติเราได้โดยยากชื่อว่าโคอื่น ผู้มีธุระเสมอเช่นกับเราย่อมไม่มีในชมพูทวีปทั้งสิ้น นะถ้ากระไรเราพึงแสดงกำลังของตนแล้วพึงให้ค่าเลี้ยงดูแก่พราหมณ์ ก็สรุปอย่างที่หลวงพี่บอกเขาว่ายาวยาวมากเลยยาวสามหน้าเนี่ยคือสรุปอย่างที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้ก็คือแบบครั้งแรกแพ้เพราะว่าเอ่อไอ้เจ้าของโคพูดจาไม่ดีนะ เอ่อพูดจาแบบ บอกว่า เงื้อประตักแล้วบอกว่าเจ้าโคโกงจงลากไปเจ้าโคโกงจงนำไปนะให้ลากเกวียนร้อยเล่มอ่ะ เจ้าโคโกงจงลากไปเจ้าโคโกงจงนำไป พระโพธิสัตว์ก็เลยแบบ ไม่ลากก็เลยแพ้ นะแล้วตอนหลังท่านก็ไปบอกว่า เอ่อพอแพ้แล้วเนี่ย ตอนหลัง คนอนุวิสารเนี่ยก็ไปพูดกับพราหมณ์เจ้าของว่าท่านพราหมณ์ฉันอยู่ในเรือนของท่านมาตลอดกาลมีประมาณเท่านี้เคยทำภาชนะอะไรแตกเคยเหยียบใครๆหรือเคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อันไม่สมควรมีไหม พราหมณ์บอกว่าไม่มีดอกพ่อลำดับนั้นคนอันทวิสารกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุใดท่านจึงเรียกฉันด้วยวาทะว่าโคโกงนั้นเป็นโทษของท่านโทษของฉันไม่มีท่านจงไปทำการเดิมพันด้วยทรัพย์ สองพันกหาปณะกับเศรษฐีขออย่างเดียวอย่าเรียกฉันว่าผู้โกงด้วยวาทะว่าโคโกง นะเพราะนั้นพราหมณ์เจ้าของโคก็เลยไปท้าใหม่ก็ด้วยจำนวนเงิน สองพัน กหาปณะ แล้วก็คราวนี้พูดจาดีแล้วว่า โคผู้เจริญพ่อจงไปโคผู้เจริญพ่อจงลากไปพระโพธิสัตว์ก็ลากเกวียนร้อยเล่มที่ผูกติดกันนั้นด้วยกำลังแรงครั้งเดียวนะจนชนะได้ พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าคำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆแล้วทรงติเตียนพวกภิกษุฉัพพิคีแล้วทรงบัญญัติสิกขาบท เป็นผู้เป็นพระผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลพึงกล่าวแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้นไม่พึงกล่าวคำที่ไม่น่าพอใจในการไหนๆ เมื่อพราหมณ์กล่าวถ้อยคำที่น่าพอใจโคนันทิวิสารได้ลากเอาภาระหนักไปได้ ทำพราหมณ์ผู้นั้นให้ได้ทรัพย์ด้วยตนเองก็เป็นผู้ปลื้มใจเพราะการช่วยเหลือนั้นด้วย นะ เพราะนั้น พึงกล่าววาจาที่ น่ารักน่าพอใจเหมือนในนันทิวิสาลชาดก เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของพระคาถานกคุ้มนะคาถาป้องกันภัยที่เอ่อนกคุ้มเนี่ยยังเป็นเป็นพระพระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยพระชาติเป็นเป็นนกคุ้มซึ่งแบบว่าเอ่อยังบินไม่ได้ยังเดินไม่ได้แล้วมีไฟป่ามาแล้วพอดีพ่อกับแม่ออกไปหาอาหาร นะนกคุ้มเนี่ยที่เป็นโพธิสัตว์ก็เลยแบบว่าภาวนานะภาวนาเอ่อ ขอขอขอคุณแห่งศีลขอความสัตย์สุจริตความสะอาดในศีลความเอ็นดูนะ ขอให้สัจจกิริยาเนี่ยเป็นธรรมอันยอดเยี่ยมแก่เราลำลึกถึงพระพุทธเจ้าในการก่อนนะปีกของเราก็บินไม่ได้เท้าก็บินไม่ได้นะไฟท่านจงถอยไปนะนี่เป็นเรื่องของพระคาถานกคุ้ม นะซึ่งหลวงพี่ก็จะได้ ขออ่านให้ฟังนิดนึงนะว่า ในอดีตการในประเทศนั้นนั่นแหละในแคว้นมคธพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดนกคุ้มเกิดจากท้องมารดา ในเวลาทำลายกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เป็นลูกนกคุ้มมีตัวประมาณเท่าดุมเกวียนบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ลำดับนั้น บิดามารดาให้พระโพธิสัตว์นั้นนอนในรัง แล้วนำอาหารมาเลี้ยงดูด้วยจงอยปาก นะฮะ พระโพธิสัตว์ไม่มีกำลังที่จะเหยียดปีกออกบินไปในอากาศหรือไม่มีกำลังที่จะยกเท้าบินไป ในที่ดอนนะ แล้วพอดีว่าไฟป่านั้นเนี่ยก็ไหม้ขึ้นมานะ ท่านก็เลย กล่าวตั้งอธิษฐานนะนกคุ้มเนี่ยก็กล่าวอธิษฐานว่าคุณแห่งศีล ในโลกความสัตย์ความสะอาดความเอ็นดูมีอยู่ในโลกด้วยความสัตย์นั้น ข้าพเจ้าจักทำสัจจกิริยายอดเยี่ยม ข้าพเจ้าพิจารณากำลังแห่งธรรมรำลึกถึงพระชินเจ้าทั้งหลายในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะขอทำสัจจกิริยา นะปีกของเรามีอยู่แต่ก็บินไม่ได้เท้าของเรามีอยู่แต่ก็เดินไม่ได้ นะขอไฟจงถอยกลับไปเสีย นะแล้ว ไฟก็ได้ถอยกลับไปนะนี่ก็คือคือ คาถานกคุ้มนะที่เป็นการกล่าวถึงเรื่องคุณแห่งศีลความสัตย์ความเอ็นดูการทำสัจจกิริยาเป็นคาถาป้องกันภัยหรือคาถานกคุ้ม นะตามพระไตรปิฎกเล่มนี้นะเล่มที่ห้าสิบห้า นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เอาพระคาถาของครูบาธรรมชัยนะที่ท่าน บอกกล่าวว่าพุทธัง เป็นเป็นคาถาที่ทำให้รุ่งเรืองแคล้วคลาดนะเป็นที่รักชื่นชอบ นะไปสวดแล้วก็เป็นกำลังใจแก่ตัวเรา นะว่าพุทธังธัมมังสังฆังจาติการตังมละนกัน มานาติการสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเว สัมปติฉามินะ เมสัมนุขาสัพพาหารติเตสัมมุขาอิอาละนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสะนะโสนะโมพุทธายะเหล่านี้เป็นต้น นะวันนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นธรรมะจัดสรร นะได้มาอ่านพระไตรปิฎกให้พระครูบาเจ้า ธรรมชัยฟัง นะถ้าท่านมีท่านเกิดปีสองสี่ห้าเจ็ดปีขาน นะก็ถ้าอยู่ถึงบัดนี้ก็อายุ ร้อยแปดปีแล้วนะแต่ที่ท่านท่านมรณภาพไปเมื่ออายุเจ็ดสิบสามปีนะมรณะเมื่อวันที่ห้าธันวาสองพันห้าร้อยสามสิบเกิดวันที่หกมิถุนา สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดปีขาน ครูบาธรรมชัยนะใจนักสู้ ผู้เชิดชูพระพุทธศาสนามั่น ได้ลิขิตพระคาถา ที่โจทย์จันทร์ ว่าท่องแล้วแคล้วคลาดพลันตลอดไปมีความรุ่งเรืองในดวงจิตเป็นที่รักชื่นชมของมนุษย์และเทวดาได้ พระคาถานั้นมี สำนวนที่จับใจ สิ่งนั้นไซที่อาตมาได้กล่าวให้ฟัง ในวันนี้ เป็นพระไตรปิฎกเล่มห้าสิบห้าได้มีถ้อยคำพระวาจาที่กล่าวขานว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอย่างนมนาน มีพลังเมตตามั่นในใจจริงสัพพบุรุษสัพพบุรุษคุณประกอบด้วยหิริและโอตัปปะ การพูดจาพึงจะอ่อนหวานมั่น นะ ผู้เด็กเอ่อ สัพพบุรุษพึงมีความกตัญญูอย่างเร็วพลันต่อบิดามารดานั้นอย่างมั่นคง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ในดวงจิตมีวาจาอ่อนหวานเป็นนิจไม่ไหลหลง มีน้ำใจไม่ตนี อย่างมั่นคงข่มความโกรธได้ลงทุกเวลานะสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะ อีกหนึ่งย่อมประจักษ์เช่นนี้ได้คือคาถานกคุ้ม ที่คุ้มภัย ที่นกคุ้ม ยังเดินไม่ได้ แต่ไม่ตาย เพราะการตั้งสัตว์อธิษฐาน ถึง ความมีศีลมั่นในจิตหนามีความซื่อสัตย์สุจริตนาขอทำสัจจกิริยาตลอดไป และ นกคุ้มนี้ลูกนกคุ้มนี้รำลึกถึงพระชินเจ้าแต่ก่อนเก่าแต่เก่ามาเป็นมากหลาย แม้ปีกบินไม่ได้เท้ายังเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไฟขอจงถอยไปในบัดดล นะแล้วไฟป่าก็ ก็ ดับไป นะก็คือ ดับไปนี่คือคาถานกคุ้มเรื่องของโคนันทวิสารก็คือเรื่องของเอ่อความที่มีวาจาอ่อนหวานในดวงจิต อยู่เป็นนิจ มากมายเช่นนั้นหนา เมื่อเราเอ่ยมัทุรส พจนา พึงเป็นถ้อยคำที่น่ายนยินอย่ากล่าวถ้อยคำที่ส่อเสียดหรือคำหยาด ฉิวเฉียดไม่เหมาะสมไม่พูดจาเพ้อเจ้อไม่โง่งม ขอให้พูดแต่คำคมที่ดีงามเป็นวาจาไพเราะและอ่อนหวานให้เกียรติมั่นต่อคู่สนทนาหนา ทำเช่นนี้ดีได้ทุกเวลาเชกเช่นพราหมณ์เจ้าของโคนันทวิสารเอ่ย เขาแพ้พนันเพราะเขาพูดชั่ว และเมามัวว่าเจ้าโคที่โกงเอ๋ยจึงแพ้กันพนันเช่นนั้นเลย นอนเจ็บป่วยไม่สเบยอยู่หลายวัน โคนันทวิสาร สงสารยิ่งจึงบอกให้ทุกสิ่ง จริงใจมั่น ให้ไปท้าคู่แข่งอีกหนึ่งครั้ง นะเดิมพันสองกหาปณะสองพันกหาปณะเลยแต่ขอให้ท่านพูดจากับเราด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานและอ่อนโยน เบิกบานสุดหรรษาเราจะช่วยให้ท่านชนะพนันนา พราหมณ์ เช่นว่าจึง กล่าวถ้อยคำที่ดีงามโคนันทวิสารจึงลากเกวียนไปและชนะได้สองพันกหาปณะนั่นพระพุทธองค์ทรงตรัส อย่างเบิกบานนะว่า โคนันทวิสารหรือผู้ใด ย่อมมีความ ออชอบถ้อยคำที่อ่อนหวานอ่อนโยนสุดประมาณเช่นนี้ได้ ดังใน พระไตรปิฎกหน้า สองร้อยเก้าสิบหกใน คาถาไซกล่าวว่าบุคคลพึงกล่าวแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้นไม่พึงกล่าวคำที่ไม่น่าพอใจในการไหนๆเมื่อพราหมณ์กล่าวคำที่น่าพอใจโคนันทวิสารได้ลากเอาภาระหนักไปได้ทำพราหมณ์ผู้นั้นให้ได้ทรัพย์ด้วยตนเองก็เป็นผู้ภูมิใจเพราะการช่วยเหลือนั้นด้วยเพราะนั้นการพูดจาเป็นสิ่งที่ดีครูบาเจ้าธรรมชัยเป็นตัวอย่างของการพูดจาที่ดีนะอ่อนหวานอ่อนโยนญาติโยมถึงรักสร้างวัด สร้างเสนาสนะศาสนสถานได้อย่างดียิ่งวันนี้ก็เลยมีโอกาสมาอาเศียรวาท ครูบาธรรมชัยนะที่วัดทุ่งหลวงนะที่เพื่อนหลวงพี่มาจำพรรษาที่นี่ นะแล้วพร้อมด้วยพระคาถาที่ได้ ท่องให้ฟังไว้เมื่อกี้นี้นะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยเมตตาบารมีของพระครูบาเจ้าธรรมชัย นะ ได้โปรดประทานพรและความสุขกับ พวกเราทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง นะคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศล จากการอ่านพระไตรปิฎกนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของพวกเราและของหลวงพี่ นะแล้วก็ขออุทิศแด่ครูบาธรรมชัยด้วยนะหากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร